ไม่อ้วนทำคอนเทนต์ครับน้ำมันหมด ระหว่างทาง <laughs>
เข็มมันหล่อ
โอ้จะเข้าได้กันนี่
ได้อยู่
อ๋อ
น้ำมันหมด เข็มมันไม่ตก กะว่าจะไปเติม พีทีในดอยนู่นนะมันไม่ถึงครับ
เลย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  โอเคมันบอกขึ้นนี่
เมื่อกี้มันบัดตกอ่ะ
กำลังจะไปแม่ฟ้าหลวงครับนี่เจอสามแยกตรงนี้ครับ สมาชิกครบทีมแล้ว เดินทางครับฝนจะตกแล้วข้างหน้า นอ
หันก็3 โมงพอดีหันก็
นี่เราขึ้นอยู่บนดอยแม่สลองครับดูหมอกครับ โอ้โหหมอกหลังฝน สวยงามมาก
แล้วนี่เป็นแปลงอย่างนี้ ช่วยอย่างไปนี่
โอ้สวยสวยสว้ย
โอ เขามีชากินละให้เดี๋ยวลงไปเก็บนะ
ชาสดปุ่นกะ
เดี๋ยวเตรียมลงไปเนะ
<laughs> มันต่อขาได้ก็ครับ
ต่อขาได้
นี่ต่อใดครับนี่
1,300
วิ่น่าซื้อนะ1,300
ใหม่
เราไปฮับน้ำหนักได้ตอนไหน
เพราะ
น้ำหนักแล้วเป็นร้อยกว่า
แล้วถ้าจะนอนม่วนเนาะ
มาแล้วควรกูเขานะ เดี๋ยวกูบอก
ไม่ต้องนอนแช่น้ำอีกต่อไป
นี่สบายแล้วมันต้องนอนแช่น้ำ
<laughs> เพราะน้ำมันจะขังอยู่บนเตียงนี่มันก็ <laughs>
น้ำขังอยู่บนเตียงเลย
เออเข้าท่าอยู่ เหมาะสำหรับหน้าฝนเนาะ ได้ละตีนอน
มาใหม่ แต่บอกว่าไม่ใส่ได้เลย
โอ้โห สวยเลย เตียงนอนแค้มป์ปิ้ง อ๋อ
โอ้อุปกรณ์นักดูใจ ที่
เรื่องงานนี้เดี๋ยวอย่างทอก
อ่า
สบายผมเลยอ่ะ
ให้
รับบอบของ
อ๋อนี่กะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
<laughs>
นี่ของเจมส์
ไก่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราออนเรื่องขอไอ้กลาง
ไง <laughs> ได้ไก่มาต้มละคืนนี้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนกันนี่
100 กว่าบาท
ร้อยกว่าร้อยไป
ได้ก่อนพอ
เข้ากันนี่
เข้าพออยู่
ไฟมันจะแก๊สจะหมดอ่ะ ถ้า100ไฟน่าจะ เขาถ่ายอยู่
อืม
อ๋อฟองแล้ว
โอ้โห โคตรแน่นโอ้โหนี่แน่นขนาด
แน่นกะ เป็นของเจ๊มี่อ่ะแต่ได้ด้วยกันอ่ะ
<laughs> โอ้ตั้งเตาครับนี่
จุดกางเต็นท์ อากาศหนาว
เนี่ย
แล้วไส้กรอกมาใส่กับลุง ฮะ
ครับเจ๊ ฮะ
ใส่กับหมูยอ
ครับ
จะได้ยังลวกอ่ะ
เล็งครบมาเลยอ่ะเจ๊
โอ้ <laughs> จะจุง
ทางนครจะพอมีคนสักแต่ได้เนาะ
โอ้ยเหมือนสี่สักหน่อยฮะ
อย่างเด้อใจเย็น
แต่ลุงไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วนะลุงอาบน้ำแล้วนะลุงสะอาดแล้วนะ
อืม
โอ้น่ากินขนาด ไหนโอมาจิ้มเนาะจานมาจิ้มเฮ้ย
พอกล้ากนอ่ะ <laughs> คนจิ้มพอจิ้มทางที่ตัก
โอ้โหตั้งทางในเลยนะตั้งได้ก้าวมะเขือเนี่ย
ก็ยัง คนยังงัน คนยังไม่ได้อย่างเตือนี่แต่จิ้ม อยู่ตรงปุ่นเหนือมาไวขนาดนั้นห้องมาจิ้มนะ
ฝีมือฝีมือ
ฮะเอากะ มันลำเนี่ยในหอจีนเนาะ โอ
<laughs> พี่เต็มหม้อน่ะ
มันรอด ซักหน่อยกันได้กับป้ากันสิกับจีนน่ะ
<laughs>
หยอก หยอก อาหารในวัน ในฮานี่อาเลยน่ะ
โรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ โอ้ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ สุดยอด
กินกิบจิ้นไง ไก่ดำกุญยาจีนนี่
เดี๋ยวจะโดนใหม่หัวนะของกูบ้าง
เออฮะ
เชียงราย แสนสบายในอ้อมกอดเขา เชียงราย เชียงราย ปล่อยหัวใจ ให้บินไกล เดินทางไกลไม่หวังอะไร อยู่ตามใจให้ใจเราสบาย ฟ้าใสช้ำมองตามแนวเขาไกล
กระติกกับเป็ด กระติกกับไก่
บ้านมาเห็นก็ อยู่ในใจ จุดกางเต็นท์หน้าฝน ทะเลหมอกพัดวน
เราจะกินแต่คิวกินแข็ง
จิบกาแฟยามเช้า
โอ้โหโถ
เชียงรายบ้านเรา
เอาหันหน้ามา
ต้นไม้เขียว
อีกาหมดละ
เสียงน้ำตก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
หนาวพัด
เดี๋ยวผมได้กี่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านมะหินกองครับ ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ จุดกางเต็นท์ของเราอยู่ข้างหลังครับ จากศูนย์การเรียนรู้นะครับ ตรงเข้ามาด้านหลังก็จะเป็นจุดชมวิวครับ นี่ครับ สวยเลยโอ้ยหมอกมาแล้ว พรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่าครับ นี่เป็นจุดชมวิวนะครับ บ้านมะหินกองนะครับ ลานกางเต็นท์ของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ลุงอ้วนพาไปเที่ยวข้างบนครับว่า สวยไหม ลุงอ้วนพาเที่ยวครับ
จุดชมวิวข้างบน
โอ้ขึ้นชั้น2ก็อีทละ โอ้สวยสวย
บ้านมะหินกอง เทิดไทยดอยหินแตกครับ แม่สลอง
โอ้วิวดีขนาด
พรุ่งนี้เช้าทะเลหมอกจะขึ้นตรงหน้าเราเนี่ยครับ แต่เราจะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ข้างล่างเป็นสวนลิ้นจี่ ยางพาราทั้งนั้นเลย
เนาะยางพาราเนาะ
ยางพารา
เนาะ หมอกมาละ
เป็นม่อนเป็นม่อน ทะเลหมอกมาแล้วพรุ่งนี้ตี 5รับรองได้เห็นแน่ครับ
<laughs>
โอ้ปุ้นดอยแม่สลองเลยกันคุณนะ
แม่ไหนกะ
ดอยแม่สลอง
บนมันนะ
สวยเหมือนกัน
พรุ่งนี้เจอแน่ทะเลหมอก <laughs>
เชียงรายที่รัก ลมฝนพัดป่าเขา ธรรมชาติน้ำตาวันเวลาช่างพอดี
แต่นอนปืนนี่ก็เขาถ่ายอยู่นะ
ถ่ายอยู่
แต่ตอนที่เขามามันมีอันนี้ มันหันวิว
นี่แหละ
ครับ ครับ พระอาทิตย์ตกแล้ว เปิดไฟในเต็นท์ถ่ายรูปครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ตกแล้ว ฟ้าเริ่มมืดละ วิวในตัวเมืองดอยแม่สลองครับ นี่ครับ
มีคนมาขอ
เฮ้ย
หมูย่างกินครับ
เฮ้ย
ชื่ออะไรเราอ่ะเอากินไหม
เออกินได้เฮ้ย โอ้โท
ขอมือหน่อย
เอ้ยเลย
นี่
รีบแคมป์
ผมมัน
ดิฟแคมป์
บายผักโล
ฮะ บายมันยัง อ๋อบายผักลุงโอ
เป็นไปแล้วสักกี่กับมัน
แล้วนี่เผาคนเดียววะเผาในปี๊บวะ
เผาที่
ฮะปี๊บนี่
ในเตาเผาอันที่เผาถ่านเลย
เฮ้ยเลย
หอมให้
เย้
ทะเลหมอกยามเช้าครับนี่
จุดกางเต้นในฝัน
ดอยมะหินกอง
หลงเต้นกลางทะเลหมอก
มีให้เห็นครับคนนี้
หน้าฝนพาใจล่องลอย ใช้ชีวิตที่เบาสบายเชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน ยิ้มรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ดวงดาวคอยนำพาในราตรีนี้ไม่แพ้เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกล
เข้าปูเข้าป่าแล้วครับตอนนี้
เที่ยวไป ตามตะวัน
พาไปไหนเนี่ย
ยิ้มรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ดวงดาวคอยนำพาในราตรีนี้ไม่แพ้
เก็บยอดชาครับ
เดี๋ยวต้มสด
เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน ในอ้อมอกของธรรมชาติเราอยู่กับเสียงนกในป่า
สามยอดบน
วันคืนที่ผ่านไปเป็นความสุขทุกลา
โอ้วิวทะเลหมอกสวยมาก โอ้โห ดอยมะหินกองครับ ทะเลหมอกตอนเช้า
คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน
สวยสวย จุดชมวิวบ้านมะหินกองครับ ดูทะเลหมอกทุ่งเช้าครับตรงนี้ กางเต็นท์ข้างบนได้ด้วย ขึ้นไปดูทะเลหมอกกัน โอ้ สวย
จุดกางเต็นท์ในฝัน หลงเต้นกลางทะเลหมอก หน้าฝนพาใจล่องลอย ใช้ชีวิตที่เบาสบาย เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจ การเดินทางไม่เคยไกลที่ไปตามตะวันยังรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ดวงดาวคอยนำเผา ได้รู้กับเสียงนกในป่า วันคืนที่ผ่านไป เป็นความสุขทุกลา จุดกางเต้นท์ในฝัน หลงเต้นกลางทะเลหมอก หน้าฝนพาใจล่องลอย ใช้ชีวิตที่เบาสบาย เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจ การเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไปตามตะวันยิ้มรับวันใหม่
อุณหภูมิ 22 องศา
กับสายลมเย็นสบาย
กับทะเลหมอกช่วงเช้า
ยิ้มรับวันใหม่กับสายลมเย็นสบายดวงดาวคอยนำพาในราตรีนี้ไม่แพ
ขึ้นไปแล้วใช่ไหม มาเนี้ยได้มาเมื่อ
้
ได้แล้ว
ในอ้อมอกของธรรมชาติเราอยู่กับเสียงนกในป่า วันคืนที่ผ่านไปเป็นความสุขทุกลา
ขายกาดจอด
เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจ การเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไปตา มตะวันยิ้มรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ในอ้อมอกของธรรมชาติเราอยู่กับเสียงนกในป่า วันคืนที่ผ่านไปเป็นความสุขทุกลา
ไส้กรอกแตก เลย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  มีผักขายด้วย โอ้ไม่ขายทุกเช้าเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ขายทั่วเลย
ขายทุกวันเลย
ฮักซุงเดี๋ยวลุงอุดหนุนพี่เขา
สูงหรือหลักกิมชูหลักอย่างหลักซู
นั่นนะ ลักชู
หลักชู
เพราะว่าลุ้งคุณลุงแข็งแรงนะ
โอ นี่
ฮะ
ขายทุกวันโอ้มีเนื้อด้วย
นี่
นี่ลูกชิ้น
นี่ขาปูก็มี
นี่
อ๋อ
ถ้าเขามานอนก็ต้องทำกับข้าวแล้ว
เนาะผมต้องเอากับข้าวมานะไม่ใช่สิตอนเช้าสิ ตอนเช้านี่มันต้องเตรียมแล้วมีกับข้าว
ผักป้อมนี่ปลูกบนดอยกะ
อะไรมึงเอาแค่ขานี่
ฮะ
ซื้อมาขานี่นะอะไรเนี่ย
ต้องหู้
ง่าย
มันกี่บาท5 บาท
10 บาท
5 บาทมีแล้วเนาะ
<laughs> 10 บาท
ว่าละ เหรียญ5นี่ไม่ได้ใจเนาะ
แค่หมูก็มีนะเนี่ยสู้ทุกวันได้ไหม
ไม่มีไม่วะ
อืมโอ้มีทุกอย่างเลยฮะ
เอองามเฮ้ย ยังก็
เชียงรายงามที่นี่คือความสุข
ตามลูกเราตักนะ
จุดกางเต้นท์ในฝัน หลงเต้นกลางทะเลหมอก หน้าฝนพาใจล่องลอย
เข้ากล้องยังไงนี่
ใช้ชีวิตที่เบาสบาย
โอ้
เชียงรายที่รัก
เสียหมดเลย
คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน ยิ้มรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ดวงดาวคอยนำพาในราตรีนี้ไม่แพ้เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน ยิ้มรับวันใหม่ กับสายลมเย็นสบาย ดวงดาวคอยนำพาในราตรีนี้ไม่แพ้ เชียงรายที่รัก คือบ้านในหัวใจการเดินทางไม่เคยไกลเที่ยวไป ตามตะวัน ในอ้อมอกของธรรมชาติเราอยู่กับเสียงนกในป่า วันคืนที่ผ่านไปเป็นความสุขทุกลา
ลานกางเต็นท์ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ นี่จุดกางเต็นท์เมื่อคืน วิวทะเลหมอกข้างหน้าครับข้างบนนี้เป็นจุดชมวิวของหมู่บ้าน เดี๋ยวหน้าหนาวเขาก็จะทำลานกางเต็นท์ตรงนี้ครับเป็นแค่ไม้ไผ่ ประมาณเดือนตุลาครับ
ตามตะวัน ในอ้อมอกของ ในอ้อมอกของธรรมชาติ
รอรถมารับ <laughs> กว่าจะได้กินกาแฟแก้วเดียว นี่ร้านกาแฟอยู่นู่นน่ะ เส้นทางไปร้านกาแฟ ต้องเอารถจอดไว้นี่ จับดีๆได้อลุงอ้วน อ๋อท่อตรงนี้จริงแต่นี่นะ โอ้โห
เนี่ย
ได้
ลดลงไหลเลี่ยเลี่ยเลี่ยนี่
ผมว่ามันก้นแน่นอนอะ
โอ้
<laughs>
แล้วนี่ซ้อมา จากไหน ฮะ บัลลอครับ
แล้วขึ้นนี่แล้วเนี่ยปัดโท
โอ้ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ฮักหมูน้อยเหมือนกันเหมือนแล้วก็ รถลุงจะเอา
อ๋อนี่แสดงว่าติดตั้งเก่าเนาะ โอ้นี่เขาขึ้นได้เนี่ย
ได้
โอ้ รถเก่งกับได้นะ
เออดู
ปลารถเรามาป้านี่ดินแดงนี่ลง
โอ้ได้
ตอนลงตื้อตื้อเนี่ยโอ้โอ้โอ้
นี่เรียบร้อยนี่นะ
โอ้
ตายตาย ถือว่าคุ้มแล้วเนาะ
เอามาวิ่งนำหน้าไปน่ะมาเจ้าน่ะ
แก้ว200
<laughs> โอ้ทางขึ้นด้วย โอ้
วันนี้พอนี่ไหน
มันมาอยู่ใน TikTok ครับ
กัก
โอ้ตรงนี้ก็ขึ้นได้เหมือนกันนะ เออ ว้าโท ที่ร้านกาแฟโอ้ นาขั้นบันไดข้างล่าง
เหมือนกับฐานทหารเลยนะ เอาหัวมันนะ
<laughs> ถึงแล้ว